ให้พาไปซื้อปุ๋ย ให้พาไปซื้อปุ๋ย สิไปซื้อจักสอบ
จักเพิ่น
มีเงินเท่าไหร่นี่
เงินกะทอนนั่นแหล้ว ทอเพิ่นเอาให้อัน 4 ล้านแล้ว
จากเงิน สุดท้ายกับเงินที่ว่าผู้ใหญ่ซอยเจ้าน่ะบ่
แม่น
แม่ก็พอได้น้ำเจ้านะบ่แล้วกะเนาะ น้ำน้องได้บ่ได้ฝากมาบ่น้องน่ะ
ยังบ่ฝาก
ญาติพี่น้องผู้เพิ่นฮั่งเพิ่นรวยก็บ่ได้ยื่นให้บ่
บ่ได้
บ่ได้ซำเนาะ
เฒ่าอันเขาว่าให้ก็ผู้ใหญ่เพิ่นฝากให้เพิ่นได้เพิ่นจังให้
ถ้าได้เงินจากผู้ใหญ่ เงินเพิ่นเองเพิ่นก็บ่ได้ให้
บ่
คนผู้ใหญ่ฝากไปเนาะ
เพิ่นก็บ่มีเพิ่นว่า
เพิ่นก็บ่มีบ่เพิ่นว่าน่ะ <laughs> เอาละเอ้ยเนาะ จัก อ้าว กราบทักทายสบายดีทุกคน ตัดภาพมาสดๆ ฮ้อนๆ น้องมะนาวย่างมาหาอยู่เฮือนอีกเลย สบายดีมะนาว อ๋อ ถือกระยังช่างมานี่นะ
เอาไม้
ฮะ
เอาไม้
เอามาขายบ่ หรือเอามาให้
มาให้
เอามาฝากอีกแล้ว ฝากยายเพิ่น <laughs> เออ ไม้หยังอันนี้แม่
ไม้ไผ่
บ่แม่ ไผ่ ไผ่บ้านบ่
บ่ ไม้ไผ่ป่า
มันหาบ่มีอันยอด มีแต่โตด
มีแต่โตด
คนหาเรื่อยแล้ว
โตดนี่ก็คือว่า ถ้าเอาน้ำมัน โตดก็คืออันนั้นมันน่ะบ่นะ อันมันป่งออกมาน่ะบ่
เพิ่นชื่อพวกชื่อปุ๋ยพาไปเด้อมาเลย
ชื่อปุ๋ย มีเงินบ่ซะ ได้แล้วเงินมีบ่
ได้อยู่
ชื่อ
นี่แล้ว
เงินนั้นผู้ใหญ่มอบให้นะบ่
เออ
ชื่อจักสอบอ่ะนะ
จักแล้วก็สองสอบจัก
เฮือนประคำไม่ได้เนาะ ขายอยู่
ขายมัน
แพงบ่
อยู่ตลาดมันถูกกว่าเขาว่ะ
ตลาดถูกกว่า ก็พูดแล้วแล้วเวียกพูดแล้ว
เฮ็ดบักแอ
แล้วเวียกพูดแล้วสองสอบ
เฮ็ดบ่าวเอ
แม่นบ่แอ มันพีนนะ
อยากไปตลาดเด้อ
ถ้าไปซื้อแน่
จับบังด้วย
แล้วเวียกก็ได้
เอาน้ำมันมาฝาก
จบพอดีของมะนาว ว่าสิไปเอายาอยู่ ว่าจะไปมื้อวันจันทร์
ยานะ สาวกึม สาวกึมแล้วสิเป็นคนไปต่อให้ เออ เราฮู้จักอยู่ แม่น ติดต่อกันกับเฮาอยู่
โอ้ย เฮาก็ย่า เอามาให้เจ้าแกงได้
เออ เอาแล้วจะให้ ซื้อของกินมาให้กัน
ให้เรื่อยแล้ว
ซื้อไข่มาให้เด้อ ไป
มายังอยากให้พาไปซื้อมื้อแลงบ่ ซื้อปุ๋ย
มื้ออื่นก็ได้
บ่แล้วมื้ออื่นคาเวียก มื้อนี้แหละคันไป
เออ ตอนแรกก็ไป
ไปบอกแม่เฮาค่ะ
ช่วง ช่วงแรงแน่นะเท่าแล้วเวียกพุ่นแหละบ่ได้พาวเนาะ
นี่แม่ว่า
ช่วง2 โมง 3 โมง
ไปตลาดใหญ่บ่ ทันบ่
มานี่เอ้ยมานี่อยู่กับปูอันนี้เอ้ยอันนี้นี่เอ้ยนี่เอ้ย
ไปอยู่ตลาด
ใช้ลูก
เครื่องไข่อยู่ตลาดได้3 โมงไปนะทันโมง
กะ
มันไม่ทำคุยก็มาซื้ออยู่วัดไฟถูก600 ไปอยู่ตลาด900ได้
มาอีกเลย ขายไปจัก
เป็นได้สิบ
ลูกค้ามาเลย ลูกค้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวนั่งดินก่อนอย่าเพิ่งเมื่อ เดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อน
ยังไม่ได้เมื่อละ
เดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อนเดี๋ยวจะมานั่งดินน้ำ ลูกค้ามาเลยพี่น้อง
ก็จะเอาพวกฝักฝาพวกแค่
อ้าวพี่น้องเอ๋ยเนาะตัดภาพมา ย่างมาคือเก่าบ่
ย่างแล้วบ่มีรถ
ไปเอาไม้มากินเนี่ยมันนั่น เสียงวนเพิ่นบ่ได้มานั่นเพิ่นบ่ได้มาขายดอกเพิ่นมาสีนะ แต่เขาก็มีเวลานั่งร่วมกันกับน้องมะนาวมาเนี่ย ไปได้เทสเสียงคือสิยินชัดแจ๋วเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดี กับตู้หนวด ตู้ซิดตู้หนวดแหละพี่น้องบ่มีเวลาแทหนวด อยู่ป่าอยู่ดงจง หนวดจงเขาเวทคือโจรไปเลย เพราะว่าเฮามันมาในบทแบบ ผู้ร้ายอยู่แล้วเนาะบทโจรอยู่แล้วเพราะว่า เฮ็ดดีสำใดมัน ก็ยังมองว่าเป็นคนชั่วคือเก่าของแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ในสายตาคนที่บ่มัก อ่ะ ลมกับน้องมะนาวดีกว่า อ่ะมะนาว พัดลมถึกอยู่บ่อันนี้พ่อ
ถืออยู่ถืออยู่ถือแห้งแล้ว เอาลูกก็เลย
เปิดพัดลมให้ลูกมันฮ้อน เอาตั้งก่อน เอามานั่งก่อน
บ้านจะไปหาบ่บ้านนี่
ไปหาแน่คือโห
ได้ยินอยู่อัน เป็นตาซิมใกล้เฮือนแล้ว แล้วว่าอันคนอันหนาตาแล้วเหรอวะ
<laughs> ขี่รถจักรขี่ยังแล้วถามบ่
คือสิเป็นอันน่ะตู้ชิดเด้อวะ
แม่สิอยู่มันสิอ้ายโตโตได้
เอาไปไว้แล้วบ่น่ะหน่อไม้น่ะ ยังได้ยังมาให้บัดนี้ ได้ยังมาให้มะนาวอีกบัดนี้
ใจแล้ว ใจ
ปลา
มกปลานิลเด้อฮะ
อืม
ฝั่งนี้
ซื้อว่านี่ ซื้อโลนึง
อร่อย
เมียอ้ายเฮ็ดมาเช้านี่
อืม
สรุปแล้วมามื้อนี้มาขอความช่วยเหลืออยากให้พาไปซื้อปุ๋ย อยากพาไปซื้อปุ๋ย
อืม
ซื้อปุ๋ยนี่ แม่คันตลาดใหญ่นั้น ช่วงแรงนะเขาปิดเลยเนาะเขาขายอยู่แล้วปุ๋ยเนาะ
ขายอยู่ปุ๋ยนะ
แต่ว่าอาหารนะอยู่ในกินนะเขาปิด
ตลาดแรงเลย
มาตลาดแรงสมัยจากชื่อเนาะ
ซื้อโคมน่ะซื้ออยู่ตลาดใหญ่ก็ห้านเวียดเด้ซื้อ
ไปเอกชื่อโคม
ก็ไปซื้อโคมห้านจีน
ชื่อไผโคม
ท่าน
ห้านอาคมเอากวง
จีนนี่นะให้ชื่อคือกัน
มันนั่นแบบมันเพง่ายแบบมันบ่แม่นของแท้ว่ะ
กูไม่จะซื้อนี่นะมันถึก
โตอ้ายชื่อให้เจ้ากับอยู่นี่นั่น
อยู่นี่บ่
อยู่นี่แล้ว ชื่อตะกี้นะ
เวลาอยู่พุ่นพรกว่าพุ่นน่ะอย่าไปชื่ออยู่ตลาดพุ่นน่ะ
ฮะ อันเดียวกันอันเดียวกัน
อยู่ตลาดกับห้านเขาเอากวง
อันเดียวกันอันเดียวกันบอกเลยว่าอันเดียวกันเด้
ถึกไงนะ
เก่งเขามาขายคือกัน
อันเดียวกัน
กับน้องเขา
กูก็ไม่จะซื้อปุ๋ยหัน
นอกจากว่าเจ้านอกจากชื่ออยู่มุก
ไปเดียวกับมาจากจีนคือกัน
อย่างไรอยากก็บอกพามันไปมันอยากไปกับตลาดเข้ากัน คุยเราชื่อท่านหน่อยถือเด้อ
อืม
600ปลายอันนี้ อยู่ตลาด900ยัง600ปลายแล้วค่ะมันก็
น้ำบอกแอนะ ปุ๋ยชอบ600บ่นะ
เออ620
สิไปซื้อจักชอบ
จักเพิ่น
มีเงินเท่าไรนี่
เงินก็ทอนนั่นแหล้วทอเพิ่นเอาให้อัน 4 ล้านแล้ว
จากเงินกับสุดท้ายกับเงินที่ว่าผู้ใหญ่ซอยเจ้านะบ่
แม่น
แม่ก็พอได้น้ำเจ้านะบ่แล้วกันเนาะ น้ำน้องหรือบ่ได้ฝากมาบ่น้องนะ
อืม ยังบ่ฝาก
ญาติพี่น้องผู้คนทางคนรวยก็บ่ได้ยื่นให้พ่อ
บ่ได้
บ่ได้ซำเนาะ
เฒ่าอันเขาว่าให้ก็ผู้ใหญ่เพิ่นฝากให้เพิ่นได้เพิ่นจังให้ <laughs> เงินเพิ่นเองเพิ่นบ่ให้ดอก
ถ้าได้เงินจากผู้ใหญ่เงินเพิ่นเองเพิ่นก็บ่ได้ให้
บ่
คนใหญ่ฝากไปก่อนไปเนาะ
อืม เพิ่นก็บ่มีเพิ่นว่า
<laughs> เพิ่นก็บ่มีบ่เพิ่นว่าน่ะ
อืม
<laughs> อะไรเอ้ยเนาะ จักมกอันนี้นะ
มุกหนึ่ง
แม่มกหนึ่งเนาะ เอามาก่อนกินข้าวเด้กินมาเด้ อายุยังทันมกหนึ่ง ไปหาว่านนี่ก็บ่เห็นเลย
อืม มาค่ำเติบ
แล้วตอนบ่ายจะออกไป
ใช้แล้ว
ว่าให้แล้วบอกดื้อบ้าน
โต๊ะเตียงเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย แม่ประเทศโต๊ะเตียง
เตียงเตียง เตียงเตียงบ่ โต๊ะเตียงบ่
แม่จะโยนอะไรแม่ยันว่ายังตกใจ
อ่ะ
ยันว่ายังตกใจเมื่อวานนี่ ตกเตียงวานนี่ใครแต่บ่เป็นอย่างไร
ตกเตียงแต่ว่า
ตกเตียงสูงบ่เตียงนะ
เอายามามัดผม
สูงแล้วเตียงนอนเนาะ
อืม อืม
ซ้ำเจ้านั่งอยู่แล้ว
อืม
เอาทั้งข้างลงโป๊ะเราให้บัตรไป ให้แม่เพิ่นบ่แม่นง่ายบานนี่ เด้แม่มานั่งนี่
นั่งใกล้ทางหลายอย่าง
เฮ้ยบ่เป็นหยังดอก
ย่านลมแล้วก็ย่านลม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  เป็นกระลมลมลมยะ
แล้วไม่เอามาแค่นี้นะ
เอา
อยู่ใจอยู่ใกล้หน้านะพ่อ
เอออยู่ห่วยแล้ว
ตู้คำนี่เป็นอะไรตู้คำมาได้มาสิมาบ่ได้มาเลยบ่
มาบ่
จะหมอยเลย ฮะ
ว่าจะฝากเงินมาให้มะนาวใส่นะบ่จัก400-500 พันนะ
เราบันฝาก
โอ้เรา บ่มีแล้วตู้คำบ่
อืม
ขนาด ผู้รวยบ่รวยยังว่าบ่มีตู้คำให้บ่มีแล้ว ชื่อปุ๋ยแน่เนาะไปตลาดแน่เนาะ
อืม ชื่อน่ากินเด้อนะว่า
ซื้อแล้วก็ซื้อสาก
ชื่อแน่อยู่แน่กินเพิ่น
เออตลาดแรง
อืม
น้ำมันรถนี่เห็นอะไรเด้บาทนี่เนาะ น้องมะนาวสิใส่ให้บ่
ใช่ก็ใช่แหละ
ใส่ให้บ่
บ่เอาหรอกเนาะ เห็นว่าก็ได้
ไอ้เว่าหยอกไอ้ชื่อไอ้บ่าวดอก
ทางไปเลื่อนบ่ได้เพื่อนบ่ไปฮอดบ่ลง
มาแล้วย่างขึ้นมาพี่แล้วบ่
ห่อนแล้ว ย่างขึ้นมา
ย่างมาแล้วไปบ่ได้แล้วรถใหญ่นะยามนี่นะ
เออ
มันแคบแล้วมันคนเห็ดหัวออกมา กินทางไปแล้ว
ลงเพื่อนเจอเที่ยวฮอดไปเนาะ
ฉัน
เอารอบเอา
กะ ถ่าอยู่ บัดอภุยนะที่
เออ
พุยนะถ่าเตรียมรถเอาล้อให้ เติมเอาล้อยู่เอาเพราะว่าไอ้บ่อยากเอารถลงไปฮอดพุ่น
อืม
มันลงมาได้แล้วมันแคบ ยังไงจื้นแท้นี่ เอ้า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  เอ้า ส่งกระส่งกาสร้างเอ้าเอ้า เอ้าทูญาทูญาทูญา ทูญาทูญาหุ่นหัวหัวเอ้าเอ้าจื้นแท้นี่ เฮ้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  จื้นแท้ลูก เย็นบ่ ประมาณ แบบสิไปแหละให้ขี่รถจักรลงไปบอกดอก
อยู่หน้าได้ไปนะ
ฮะ
ไปนะ
โมง3 โมงอ่ะ
มองตอนบ่ายเด้อ
เออ
ตอนบ่ายแล้วพากันมารถ
เออ
แต่เขา
ทำ
มาเฮือนจ้ะพี่
ลงตลาดแรกนะคะ
ฮะ
มาเฮือนจ้ะพี่บ่
มา อยู่ เบิ่งกันเด้อ
บ่ได้มีโทรศัพท์บอกเขาเหรอ
มีอยู่ค่ะบ่มีเพชรตุชิตนะ
ตอนบ่ายมาพี่ก็ได้สั่นกะ
เออ
ตอนบ่าย 2เด้อประมาณบ่าย
เออ
2 โมง
ท่านลงตลาด
3 โมงก็ได้พอดีตลาดแรงเพราะว่าตลาดใหญ่นะครับบ่ทันอยู่แล้ว
อืม
ปุ๋ยเฮาก็ไปซื้อเอา
มันบ่มีดอกนะตลาดเช้านะ
ปุ๋ยเฮาก็ไปซื้อเฮือนบ่าวไอ้น้อยอยู่แล้วเนาะตอนแรงนี่
เออซื้อบ่เอ
ประมาณนั้น เฮาไปแรงก็ได้ ไม่ยังอันนี้ไม่ยังอันนี้ พ่อเอ้ยแม่เพิ่นแล้วแหละบ่
เออ
เอ้า
อุ้ย อุ้ย
ให้ไปหาฮอดเฮือนเมื่อวานนี่นะ
อืม
พอดีส่งยา ไม่ได้จังสิไปเอาน้ำอยู่เฮือนก็ได้ส่งยาด้วย
อืม
เพราะว่าเรื่องยานะแม่นเอ้ยกึมเพิ่นสิไปต่อให้เราฮู้จัก
เลย
เราเคยไปต่อแล้วมันแบบใดไปใดแล้วสิไปจัดการให้ แล้วว่าบ่ให้กินแล้วว่าซักเอา ยาซักเอามันจะมียาซัก
เออมันขึ้นได้เหิงแล้วอ่ะ
คุ้มได้เฮิงสมมติว่าเข็มหนึ่งกับ3 เดือนเลย ยันเป็นคือเก่านะเนาะคันบ่กินเนาะ เอ้ยมะนาวนี่เอ้ยมะนาวมาลิ้นน้ำนี่โล เป็นแนมได้พี่เนาะ ไผได้มาเฮือนข่อยไผได้
นั่นไหน เสียกันให้แล้ว ก็ใช่ก็
บางนี้ขาส่งเราลงนะ
กระส่งลงขางหนึ่งเลย
ย่อขึ้น ฟังแล้ว
เขายังมีกินอยู่หรือว่าเดี๋ยวนี้
ยังเขาเป็ดเก้าสอบเนี่ยมาสีมื้อนั้นเด้ตะกี้ 10 สอบ
แน่ แน่
ยังเป็ดเก้าสอบ
วัดและเสา
เข้ากันยังอยู่ที่
ยังเป็ดเก้าสอบเนี่ย
ไปของเด็กหน้าบ้านแล้ววัดที่บ้านเนี่ย ออกกับบ่บ้านน่ะ
ยัง ฮะ
เข้านะบ้านก็จะบ่
ออกเลยฮะออกห้างเลยไปอยู่ไปเหยียดไปชื่อเขาดิไป
บ่ได้ดำเชิมเด้อ
ลำมั้ง
ห่างน่ะเออเอาก้าไปหาเชิมเอา
ดำได้เสริมใส่ได้ป่ะสามี
ได้เห็นแล้วเนาะบ่ได้มันห่าง
มันห่างบนไห้ได้เลย
ดำใช่
มันห่าง
เอาก้าขอก้าแล้วมัวก็ไปดำใช่
อืม
นี่เราก้าคนเรือไปได้น่ะ นี่แหละไม่แต่เฮ็ดแต่ชัดเขาสาธาน่ะ
อืม
เบิ้งกระเป๋านี่
มันห่างแล้วก็
อ้าวอุ้มหลานก่อนอ้าว
ไปดำเอา
กระเป๋ามันปะไว้นี่ก่อน
ดำเชิมใช่ว่ามันห่าง
จำเอาก็ได้เงินบ่ป้าบอก
ลำเอา
เออบ่อนในห้างน่ะไปดำเติมเด้อ
อืม
มอเตอร์ก็บ่ไปเนาะไทยเนาะ
บ่ไป
ถ้ามอเตอร์ไปไทยก็สิได้อยู่ดอก
มันจะไปอยู่บ่มีงานเลย หางานเนี่ย งานก็บ่มี
แต่ว่าจะอาบน้ำแล้วก็จะ
อาบน้ำบ่เนาะ
ฮ้อนติ
ฮ้อนครับ
เออได้เงิน4 ล้านน่ะหลายเติบเด้บ่เนาะน้องตัวนั้นบ่ได้ฝากท่านไปนาง
บ่ได้ฝาก
ไอเหยียบขานี่มันแห้ง
คันเอาเงินค่าใส่น้ำมันรถน้ำรถพอดีบ่เรือฮอดชื่อปุ๋ยเนาะ บ่ได้ชื่อกินอีก เพราะว่าคันใส่น้ำมันนี่เทื่อหนึ่งนี่300,000ไว้เฮาใส่รถเฮา ไอ้ใส่รถไอ้เทื่อหนึ่ง300,000 400,000ใส่น้อยมันก็บ่ขึ้น
อืม
บ่คือใส่น้ำมันรถจักรแน่น้องมะนาวเอ้ย น้ำมันรถจักรยังว่า20,000 30,000บ่เป็นหยังบ่ได้เอาน้ำดอก บ่ได้เว้าให้อุกใจ <laughs> เว้าให้ FC ฟัง เว้าให้ FC ฟัง หน้าก็คือว่าบอกให้อันเอาคันจอกคันจ้องบ่ได้ใส่คือบ่เอาบ่กั้งแน่
เด็กปุ๊บมัน
บ่ได้ใช้
ปุ๊บน่ะเชื่อป้าเอาให้ได้ใส่อยู่ใช้สาบัน
ยังไม่นุ่ง
ยังบ่ได้นุ่ง
คือบ่ใส่ดอก
ทั้งดินดองๆใส่ลูกอันนี้
ไปย่างตากแดดก็ใส่เอาแล้วเสือแพงบ่น่ะ
ตอนมาคือบ่เลทปานใดเหี่ยว
เออมันยังเข้าอยู่เนาะ
ยังเช้าอยู่
มาแต่หน้าบ่หรือมาแต่เฮือนน่ะ
มาแต่นา
พากันนอนอยู่หน้าบ่เลยเนี่ย
นอนเรือน
เออ
คือบ่นอนหน้าซะมันอันนั้นบ่มันแคบมันต่ำโพดบ่
มันหอมเพิ่นว่า
คือว่าน้ำก็มีเลยเนาะตู้คำเจาะให้เลยเนาะน้
มีอยู่
ำก๊อกก็มีอยู่
เสียงแล้วบ่ใหญ่บ่
ซ้ำบ่นอนบ้านได้นอนนากะนั่นกะ
เออหน้าแคบบ้านบ่
เออแค่ผีไปซ่าเด้
สบายแน่
จักแคมบ่แคมกับเพื่อนคนก็ติดกันบ้านกับหน้าเพิ่นน่ะ
อืม
เออก็สบายอยู่เนาะ
ซ้ำมาอยู่บ้านเลยได้ก้นบ้านเลย นอนนาช่องสิคักช่องสิเย็นช่วยช่วยแท้บ่
เย็นอยู่
เก่งแท้ลูก
นอนนานน่ะ
เก่งแท้เก่งแท้
หาไผโคมมันยังบ่ได้ซื้อ
เอาไปซื้อไฟโคม
มันบ่เห็นหุ่งแล้วมันมืดแล้ว
นี่มันรักแท้
แม่บ่ให้มาขอให้อ้ายช่วยหรือว่าโต
เราว่าไปตลาดก็บ่มีผู้พาไปแล้วว่ะเราว่าสิละ
เราจมสุพังซื้ออยากไปซื้อปุ๋ยกับมุ้ยผู้พาไปมุมีรถว่าง่าย
บ่มีรถ
เจ้าก็เลยคิดเห็นอ้ายบัด
<laughs>
บ่ได้เคยลองไป บ่นำพี่น้องบ่ผู้เพิ่นมีรถว่าผากเงินซื้อปุ๋ยแน่ฉันสิ
ไปก็ไปเว้านำเพิ่นตะกี้ก็
เพิ่นว่าคาเวียกบ่หรือว่าไง
มีแต่ว่าบ่มีรถ
ฝากให้เพิ่นซื้อปุ๋ยให้แน่
เพิ่นบ่ไป
ผู้เพิ่นมีรถแน่
แต่ เออ แต่อันไปเอาปึ้มสำโนครัวอยู่สินูอยู่ตลาดนี่ยังบ่พาไป
เออ
มีแต่ว่าบ่มีรถรถเขาเอาไปแล้วสิ
เอ
ยากว่ะ
อยาก ให้ข้าไปช่วยผู้อื่นเนาะ
อืม
บ่ตีเพิ่นได้เอ้ย เพิ่นไปช่วยผู้อื่นไปช่วยทางไกล เคยไปหลายเทื่อแล้วก็เลย ย่าบ่อยากบ่นเพิ่นว่าซั่นๆเนาะ <coughs> เป็นหยังดอกเดี๋ยวอ้ายสิพาไปแมลง
อืม
เพราะว่าพอดีอันเอ้ยกึมว่าที่แรกแต่ว่าสิไปมุกนะบ่ได้บ่ไปก็ได้ เพราะว่ากึมเราฮู้อาการแบบว่าเราฮู้บอนต่อยานะแพทย์หมอเพิ่นฮู้จัก ไม่แต่ไปบอกกดชื่อน้องมะนาวเลยกะเขาสิวางยาให้ดอกลดดอก
ข้อมูลก็มีน่ะเด้
ข้อมูลมีแล้ว
อืม
เอาไปก็ได้ย่านยากย่ำให้ย่ำน้าเรานะ หน้าตะกร้า
เราโทรมาบ่
โทรกับเรานี่เลย ชีบ่ มาเอาข้าวซี ข้าวผูกเพิ่นน่ะในรถนะ ข้าวผูกเพิ่น
ตายว่ะ
ฮะ
ยังสิได้ยืมเงินอ้าย ยังสิลาก
เราขายแล้ว ข้าวปลูกแล้วอันสองสอบ
เออ
แล้วมาเอาข้าวแล้วซีได้สอบดำ แล้วมาสีเศร้านี่ ข้าวแล้วมาสี แบบสีดำ มันเป็นอ้ายนี่อ้ายรวยอ้ายอย่างนี้อ้ายซอยพี่น้องอ้ายได้ก่อน ว่าคำว่าเฮาว่าเพื่อนเฮานะ ถ้าว่าเฮารวยเฮามีเงินมีคำนี่เฮาสิ ญาติพี่น้องเฮาทุกข์ยากนะซอยพี่น้องเฮาได้ก่อน
ชอบ
อ๋อคนอื่นตามหลังแล้วว่าซอยคนอื่นก็ต้องซอยญาติพี่น้องแล้วก่อน
เพิ่นบ่ซอย
บอกว่าพื้นแน่นี่อ้ายว่าพื้นว่าคำเป็นอ้าย คนคืออ้ายนะในใจคืออ้ายนะ
อืม
ในใจจนโจรคนบดี <laughs> แต่อ้ายนี่ต้อง ถ้าต้องเลือกครอบครัวหรือว่าเลือก ญาติพี่น้อง เรื่องเอาหน้าเอาตาเขาก็เอาไว้ตำหลังแต่เขาต้องซอย พี่น้องเขาให้วิทย์ทุกวิทย์ยาก ก่อนหน่อยนึงนะพี่น้อง บัดนี้สิย่างออกไปหน้าอีกบ่บัดนี้
ย่างไปหน้าพุ่นแหละ
ย่างไปหน้าได้บอกแล้วเด้อ ชุมโตกะมากับตอนเที่ยงกับมา เพื่อนกับอาบน้ำอาบใน
อืม
อาบน้ำอาบในกับมาสู่มาหาอยู่เพื่อนก็ได้ นะจ๊ะบางทีไปซื้อปุ๋ยคำว่ารถมันลงได้ก็สิพาลง หากยามันคาได้ทางมันยากยามนี่นะ ฝนตกช้ำ
ให้รถเข้าไปอยู่ได้
ไปอยู่บ่
ไปได้อยู่รถบ่จิตเด้
เราไปจิตเที่ยวบ่
เที่ยวอยู่เที่ยวหอเทือนนะผู้
พังเบิ่งไปสำรวจ สถานการณ์ก่อน เพราะว่าไอ้ไปว่านี่ฝนมันตกนะขี่รถจักรไปรถ พังเบิ่งแต่สิคอยตูดเขา
อืม
เจ้ากี่ขั้นยอบ่ มันบ่มี
ย่านสุกบ่ได้หั่นน่ะจักได้บ่เตอ
อ้าวใครมอเตอร์แล้วลูกผู้ชายอกสามศอก ขัดลาดยาวขัดลาดอยู่ สิบ่ปุยด้ามสำนี่สิย่อบ่ได้ก็ห่วย นั่นก็บ่แม่นผู้ชายเด้อเอ้ย อันนี้จังบ่วิทุกข์วิยากต้องดิ้นรนได้ ต้องดิ้นรน ต้องสู้บอกเลยเตยมันบ่เฮ็ดบ่ได้เตอ ต้องช่วยกันได้สิหรอก ลูกค้าก็มา โอเคประมาณนี้มีอย่างสิเว้าอีกบ่
บ่มี
มีอย่างสิเว้ากับ FC กับป้ากับลุงกับผู้รักผู้ใหญ่บ่
มีแต่ ฝากเงินพี่น้อยคิดถึง FC นะ
ย่าคิดเถิง น้องคิดเถิงเนาะ เพื่อนกับจักสิล่มมือใดเซ่ครับเพื่อน
เชเย่งอยู่ ลงมาลง
อันลมมาอีกวันนี้จักสิได้ใดเนาะ
อยู่ตาราง
ใครในแต่ห้องน้ำเลยเนาะ
อยู่ห้องน้ำ
บอลเป็นบอลลี่เนาะ ห้องน้ำกับย่านนี่เจ้าอีกได้พี่น้องห้องน้ำกับย่านแบบ เวลาลมมัน พัดมาเนี่ยมันสิ พัดเฮือนนั่น
ที่ทำห้องน้ำเนาะ
ทับห้องน้ำอีก เลขกับบ่ถือเลขนะชื่อลอตเตอรี่ มาบ่ถือ รางวัลที่หนึ่งกับบ่ใกล้ ถึงเงื่อสิแปลงเฮือนในน้องมะนาว ฝากความคิดถึงคิดฮอดคิดถึง FC เนาะ
แม่น
ໂອເຄ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລົມກັບນ້ອງມະນາວ ດຽວລົມກັນຫຼັງໄມກັບນ້ອງເພິ່ນອີກເລັກນ້ອຍກ່ອນ. ສະບາຍດີເດີ້ນ້ອງມະນາວ.
ສະບາຍດີ.
ແມ່ນຫຍັງ? ຮະ? ຖ້າເມຍ. ເມຍເຈົ້າ ຫົວບໍ່ແມ່ນຄົນລັກໄປແລ້ວບໍ່?
ເນາະ ໂອ້ຍ ສົງໄສຢູ່
ເອີ
ສົງໄສຄົນລັກໄປແລ້ວບໍ່?
ເມຍເຈົ້າຂອງມາຖາມບາດນີ້ ຕາຍໂລດບາດນີ້.
ຄົນລັກໄປແລ້ວບາດນີ້.
ເອົາແລ້ວ ພຸ້ນ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ ພຸ້ນມານະພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມີຕະກີ້ຄົນລັກມາເລີຍມາ.
ໂອ້ຍ ມາຫຍັງບາດນີ້ ເມຍເຈົ້າຂອງກໍມາຖາມຫາເມຍບາດນີ້.
ເອົາມາເອົາໃສ່ໜ້າແລ້ວກໍກຳເອີຍ.
ຂີ້ແກບນະມາເອົາແນ່ພີ່ເດີ ຂີ້ແກບມາເດີ.
ຫຼາຍ
ມາສີເຂົ້າ ຖາມຫາເມຍລະເມຍບໍ່ເຫັນ ບໍ່ແມ່ນຄົນລັກໄປລະບໍ່? ໂອ້ຍ ແມ່ນຊາດເພິ່ນ. ເອົາ ສະບາຍດີເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຊິຂໍປິດຄລິບປະມານນີ້ເນາະ. ທຸກເພິ່ນວ່າບໍ່ດີ ມີເພິ່ນຈັ່ງວ່າພີ່ນ້ອງ ລຸງປ້າກະຈັ່ງວ່າຫຼານ ຄຳສຸພາສິດເພິ່ນວ່າໄວ້ເບິດປີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <coughs> ສຸພາສິດຄຳນີ້ໃຊ້ໄດ້ຕະຫຼອດ ຊົ່ວລູກຊົ່ວຫຼານເຊັ່ນຄົນເນາະ. ດຽວມື້ນີ້ກະຊິພານ້ອງມະນາວໄປຊື້ປຸຍເນາະ ຄ່ານ້ຳມັນລົດນ້ຳມັນລາງກໍບໍ່ໄດ້ເອົານຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ຊ່ອຍເອົາເງິນເຈົ້າຂອງຫັ້ນແຫຼະໃສ່ເນາະ. ເຖິງຊິບໍ່ໄດ້ແມ່ນຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຢ້ຳອີກວ່າບໍ່ໄດ້ແມ່ນຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະອີ່ຕົນ ດູຕົນຊາດເນາະ ແລະກະຖືວ່າສົງສານເນາະ. ລາວກໍບໍ່ຄິດ ບໍ່ເຂົ້າບໍ່ອອກເນາະ ຄິດບໍ່ເຫັນໃຜແລ້ວ ລາວວ່າ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງກໍໄດ້ ກໍເພິ່ນກໍບໍ່ກ້າໄປຫາເພິ່ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະແຕ່ວ່າລາວກໍຈັກຄວາມໄດ້ ລາວເອົາໜໍ່ໄມ້ໄດ້ມາໃຫ້ ເອົາໜໍ່ໄມ້ມາຝາກ ເອົາອັນນັ້ນອັນນີ້ມາຝາກ ໃນສິ່ງທີ່ລາວຫາໄດ້ ວ່າຊັ້ນຊະ. ລາວກໍຢາກຕອບແທນບຸນຄຸນ ເຖິງວ່າລາວຊິບໍ່ມີ ລາວກໍຫາແນວມາຕອບແທນເນາະ. ແຕ່ຄົນແບບນ້ອງມະນາວນີ້ ຖ້າຫາກວ່າລາວໄດ້ ລາວມີອະນາຄົດ ລາວກໍບໍ່ລືມບຸນລືມຄຸນດອກພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າເຮົາຊ່ອຍຄົນແບບນີ້ ຄິດວ່າຊ່ອຍຖືກຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເລື່ອງຢາກໍບໍ່ໃຫ້ໜ້າເປັນຫ່ວງປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຊິຊ່ອຍເພິ່ນອີກຊະ ເລື່ອງພາເພິ່ນໄປຊື້ປຸຍ. ປະມານນີ້ ທຸກຄົນທຸກທ່ານ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງພີ່ນ້ອງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ໂຊກໝານລ່ຳລວຍ ທຸກເພິ່ນວ່າບໍ່ດີ ມີເພິ່ນຈັ່ງວ່າພີ່ນ້ອງ ລຸງປ້າຈັ່ງວ່າຫຼານພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້.